อีกคลิปหนึ่งก็มีว่ามีผู้ถามมาบอกว่า เราทำสมาธิแล้วเรามีคนมาบอกว่าเองจะทำจิตดับไปทำไม มันคืออะไรแล้วก็ผลของมันคืออะไร เป็นธรรมดาแล้วในการที่เราจะเจริญ ปกติคนเราเนี่ยมันก็อยู่ตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์จะไม่รู้จักธรรมะ แล้วเราก็เป็นบ่าวเป็นทาสของรูปของเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ เป็นบ่าวเป็นทาสของกิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารอภิสังขารมารมัจจุมารเนี่ยเราเป็นบ่าวเป็นทาส มารเขาก็ก็จะสร้างบารมีเขาเหมือนกัน คนในโลกเนี่ยเป็นบ่าวเป็นทาสของมารเยอะ เป็นทาสของรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ เราก็หลงไป มีเท่านี้ก็จะเอาเท่านั้นให้มันยิ่งยิ่งกันไปเดี๋ยวมารก็สนับสนุนให้กำลัง อันนี้เราจะเราต้องการจะมาปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นหรือ นะในเจ้าลัทธิต่างๆบังเกิดขึ้น เราก็มาพูดถึงแง่มุมของพุทธศาสนา นั่งสมาธิวิปัสสนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย พอเราจะน้อมสติก็มาถึงตนแล้วก็จำแนกเอาไว้เรามารมีหลายประเภทมีมีกิเลสมาร นะพอเราจะนั่งสมาธิตั้งหน่อยหรือเราจะไปวัดไปวาสักหน่อยมันก็เพื่อนก็มาชวนมั่ง ไปดูหนังดีกว่าแฟนก็มาชวนเอ้ยอย่าไปเลย คนนั้นก็มาห้ามมั่งอะไรบ้าง ไปกินเหล้ากันดีกว่าเล่นไพ่กันดีกว่าพวกมารกิเลสมาร ราคะโทสะโมหะ อันนี้ขันธ์ทั้งขันธ์มารนี่บางทีมันไม่อยากให้เราไปไม่อยากให้เรานั่งสมาธิหรือไม่อยากให้เราปฏิบัติธรรมไม่อยากให้เรารักษาศีล ทำให้มีเหตุเนี่ยทำให้เป็นโรคกระเพาะต้องกินยาบ้างต้องกินโน่นกินนี่อ้าง มันขันธมาร ขวางทางเรา ทำให้คิดว่าเราเป็นโอ้เราไม่มีวาสนาแล้ว ร่างกายพิการ แล้วเราผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเราก็มีตนเป็นนี่ก่อนที่พึ่งเราเจริญสติ อยู่กับตน พอผ่านจากผันขันธมารไปได้รูปเสียงกลิ่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือรูปนามกายใจของเรานั่นเอง เราผ่านจากกายตรงนี้มีเราเราเกาะเราพึ่งเราเจริญสติมากเข้ามากเข้าจนกระทั่งเข้าเชี่ยวชาญชำนาญจนสติอยู่กับตัวจนกระทั่งผ่อนวางเข้าไปสู่ส่วนละเอียดได้ ก็ไปเจอเทวบุตรมาเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหม ถ้าเราเข้าไปสู่โลกละเอียดได้เราก็จะไปเจอคนพาลเนี่ยอเสวนาจะพาลนังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคลมุตตมัง พระพุทธเจ้าบอก ไม่คบคนพาลพบคบบัณฑิตบูชาคนที่คนควรบูชา ไอ้มารมันอยู่ในตัวเรามันตัวดีตัวชั่วคนดีอยู่ในคนชั่วคนชั่วอยู่ในคนดีผีอยู่ในคนคนอยู่ในผี มันมีทั้งฝ่ายขาวฝ่ายดำ ก็คือตัวเราเองนี่เองคิดดีมั่ง คิดชั่วมั่ง เห็นด้วยไม่เห็นด้วย เฉยๆบ้าง อะไรเงี้ยแต่เราก็ไปยึด ถ้าเราเขาเจริญมาถึงอยู่นี้เนี่ย ถ้าเรามองตนเนี่ยเราจะเห็นมันมีตัวดีตัวชั่ว ไอ้ตัวชั่วมันก็จะกลัวเราจะไปนิพพานมันก็ขวางทางเราเองจะไปปฏิบัติเพื่อดับเพื่ออะไร มันคืออะไร ผู้ถามถามว่าไอ้สิ่งที่เราพูดว่าเองจะปฏิบัติให้จิตมันดับมันทำไม มันคืออะไรแล้วผลกันคืออะไร ก็เพราะถ้าเราทำตามมันเนี่ย ไอ้มารตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็น นะมันจะเป็นเทวบุตรมารก็ได้หรือว่าเป็นอภิสังขารมารก็ได้ ในส่วนอเนญชาภิสังขาร เป็นอบุญญาภิสังขาร มันตัวขวางอะขวางที่เราจะทำความดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราผ่านขันธมารได้มาเจอเทวบุตรมารเหมือน <laughs> ที่เคยเล่าให้ฟังในคลิป บางคลิปเนี่ย ข้าพเจ้าปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยก็อยากจะปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้บรรลุ คุณธรรมบรรลุสมาธิตามที่เคยมาสมัยทำเป็นฆราวาสแต่มาเปิดเป็นพระแล้วมาเจริญวิปัสสนา พวกเราพวกเพื่อนพระเดียวกันเนี่ยเขาก็ปฏิบัติใหม่เหมือนกันเนี่ยแล้วก็พอปฏิบัติไป จะแค่สองสามวันเนี่ยท่านเขาก็มาเล่าให้ฟัง พอนั่งสมาธิอะไรมาไอ้พวก มีเทวดามาบอก บอกท่านฝนจะตกแล้วตากจีวรไว้ อันนี้ก็ ตกใจลุกพรวดขึ้นมาเลยกลัวฝนจะตกใส่เปียกจีวร ที่ไหนได้มันไม่ตกก็เรียกว่าเป็นมารมันกลัวเราจะไปบรรลุคุณธรรมความดีชั้นสูงๆขึ้นไป <laughs> ถ้าเราไปทำตามมันเนี่ยเราก็พลาดออกจากฐานของเราที่เราควรเหมือนเรารอรถเมล์รถเมล์มาแล้วนะมีคนกระชากลากถูจนรถรถเมล์ไปแล้ว <laughs> เราก็ไม่ได้ไป ก็เราไปเชื่อเขา พระพุทธเจ้าบอกให้มีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง น่ามันเป็นเทวบุตรมารเนี่ยจะเป็นมารภายนอกก็ดีเป็นมารภายในก็ดีเป็นฝ่ายขาวฝ่ายดำเป็นฝ่ายฟานมารฝ่ายดำ นะมันทำให้เราขี้เกียจขี้ค้านมันทำให้เราคิดชั่ว เรียกไอ้คนพาล พระพุทธเจ้าไม่ให้คบคนพาลให้คบบัณฑิตก็คือฝ่ายขาวนั่นเองที่อยู่ภายในจิตใจที่คิดดีจิตใจที่คิดชั่ว ในตัวเรา แล้วมันก็มามาจากเทวบุตรมารภายนอก นะกลัวเราจะไปนิพพานมันก็มาพยายามมาหลอกมาลวงมาขวัดมาขวาง นะอันนี้เราหมายถึงเราเท่าเท้าถึงความละเอียดแล้วนะเป็นเทวบุตรมารถ้าเข้าละเอียดไว้กันนี้มันจะเจออภิสังขารมารก็คือฌาน บุญญาบางทีมันก็ปรุงแต่งฝ่ายดีจะไปชวนคนโน้นมาทำบุญคนนี้มาทำบุญบางทีก็ปรุงแต่งฝ่ายชั่ว ก็แล้วแต่มันจะเกิดมันละเอียดเข้าไปไงเพราะว่าไอ้พวกสัญญา มันมันซ้อนอยู่ในจิตของเรามันสั่งสมหมักหมมอยู่ในจิตของเรามาหลายร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจนนับภพนับชาติไม่ถ้วนมันมีอยู่ในจิตของเราแล้ว ส่วนประกอบของใจของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพราะการกระทำของเรา เพราะนั้นเป็นบุญญาภิสังขารก็ดีอบุญญาภิสังขารก็ดีฝ่ายดีก็ตามฝ่ายชั่วก็ตามเนี่ยมันมาขัดขวาง มันแบบถ้าเป็นฝ่ายที่ขัดขวางทำความดีก็เรียกว่าเป็นฝ่ายอบุญญาภิสังขารเป็นฝ่ายชั่วฝ่ายบาป อันนี้ก็เป็นมารหมดแม้กระทั่งอเนญชาภิสังขารเนี่ยถ้าเราเจริญสมาธิเฉยๆเราไม่จัดไอ้พวกนี้เป็นอเนญชาภิสังขารเราไม่จัดว่าเป็นมาร เราจัดว่าเราจะเอาแค่สมาธิเนี่ย เพราะนั้นไอ้ตัวมาขัดขวางนี่ก็ มาขัดขวางว่าจะทำดับไปทำไมเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นมาร แต่ถ้าเราจะเจริญนิพพานาเราต้องการปณิพพานแม้กระทั่งการได้ฌานจิตใจที่สงบอะไรนี่ก็เป็นมารทำให้เราไปติดยึดอยู่ เนี่ยมารมันให้กำลังกำลังเรา กิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารอภิสังขารมารเนี่ยจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยความตายนี่ก็เป็นเป็นมารเหมือนกัน ถ้าเราจะไปนิพพานแล้วเนี่ย ถ้าเรากลัวตายเราก็ต้องอยู่ ตกอยู่ในพวกเกิดแก่เจ็บตายถ้าเรากลัวตายแต่ถ้าเราไม่กลัวตายเราก็มีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง ตายเป็นตายเนี่ย เราเกาะธรรมเราดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกเราดูใจเต้นแล้วก็ดูอะไร จนกระทั่งมันผ่านความตายไปได้ อันนี้ก็แล้วก็ผ่านมัจจุมารไปได้ เราจะเห็น จิตใจที่แจ่มใส มันก็เกิดใหม่ในร่างเดิม นะเพราะฉะนั้นไอ้เสียงที่มาพูดมาพูดเนี่ยถ้าเราเชื่อมัน ผลก็คือเราไม่เจริญก้าวหน้า เราก็เป็นไปตามมัน มันคืออะไรมันก็คือมารนั่นเองแล้วก็ผลมันจะเป็นยังไง ผลถ้าเราเชื่อมัน เราก็ไม่ได้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงๆแต่ถ้าเราไม่เชื่อมันเราเชื่อพระพุทธเจ้าว่ามีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งก็คือมีสติสัมปชัญญะ สติตรงสัมปชัญญะดูใจเต้นหรือดูความรู้สึกที่ลงกระทบเนี่ย ให้ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆมันจะดับหยาบไปหาละเอียดก็คือละอุปทานจากรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหยาบก็คือรูปนามหยาบกายใจหยาบเนี่ยก็ไปสู่ส่วนละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะได้พบ นะ <coughs> เราจะได้เห็นว่า รสของพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง เราไม่ต้องไปเชื่อ เมื่อเราปฏิบัติไปถ้าเราหมดความสงสัยแล้วเนี่ยมันจะไม่เชื่อใครทั้งนั้น ไม่ต้องเชื่อในการฟังตามเป็นของเก่าตื่นข่าวอ้างตำรานึกเดาคาดคะเนตึกตามอาการถูกต้องตามลัทธิของตนคนที่พูดเชื่อถือได้สมณะผู้นี้เป็นครูบาอาจารย์ของตน ถ้าเรามีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเนี่ยพอไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จบกัน ก็เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรม